อยอยส์สวัสดีครับเพื่อนๆยด,ดีต้อนรับเข้าสู่เ e เนชั่าแนลสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม7บาทกันอย่างเช่นเคยนะครับก็สําหรับคลิปในวันนี้ของผมนะครับจะเป็นคลิปสุ่มกาชาครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราจะไม่ใช่สุ่มกาชาปกติครับเพราะว่ากาชาที่เราจะสุ่มในวันนี้คือกาชาอุปกรณ์นั่นเองครับสำหรับตอนนี้อาจจะมีเพื่อนๆยังไม่รู้นะ ว่ากาชาอุปกรณ์มันมีกิจกรรมอยู่ด้วยครับก็นี่ครับพเพื่อนๆสามารถมาดูได้ที่ประกาศตรงนี้เลยนะโดยกิจกรรมของกาชาอุปกรณ์ก็จะอยู่อันบนสุดตรงนี้เลยครับในช่วงเวลากิจกรรมตอนนี้นะครับอัตราปรากฏไอเทมระดับเอสซจะออกเพิ่มเป็น2เท่านะครับนี่ครับก็จะเป็นกาชาตรงนี้เลยนะซึ่งอัตราการออกเอสซที่เพิ่ม2เท่าเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับมันจะเพิ่มเลทจ,จาก4%เกลายเป็น8%นะของที่คนเขามาสุมหากันในตู้นี้นะนั่นก็คือหินปลูกพลังอเวคขั้น5นะครับกับ ค้อนแห่งใบเซลล์นั่นเองครับที่เราต้องการอย่างที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นหินปลุกพลังขั้น4นะครับตรงนี้เนี่ยจะอยู่ในส่วนของ SR นะมันจะไม่เพิ่มเลดครับแล้วก็จะมีท่งอยู่ด้วยซึ่งท่งตรงนี้ก็จะไม่เพิ่มเลดอีกเช่นกันนะครับแต่ว่าทั้ง2อ,อย่างเนี้ยโอกาสออกมันก็5%นะถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่แล้วครับซึ่งในตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะเพราะว่ากิจกรรมแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้มีมาบ่อยนะครับหลังจากที่เปิดเกมมาจนถึงตอนนี้รวมเวลาก็ประมาณครึ่งปีนะเพิ่งเคย,คเย,คคเเยอะ แล้วไม่มีที่ลงเนี่ยผมบอกเลยว่าให้มาลงตรงนี้ครับต่อมาผมก็จะมาพูดถึงคอนใบเซลกันหน่อยนะครับว่าคอนใบเซลมาดียังไงทําไมเราถึงต้องหาคอนใบเซลนะครับเพราะว่าคอนใบเซลเนี่ยมันจะสามารถทําให้เอฟเฟกของอุปกรณ์เราเพิ่มขึ้นได้ครับโดยที่เราไม่ต้องไปสุ่มหาสเต็ค่าใหม่นะอย่างเช่นแหวนของเอสคานอลอันนี้นะครับที่ผมใช้อยู่เพื่อเพื่อสามารถมากดคอนตรงนี้ได้นะครับซึ่งสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะใช้คอนทั้งหมด5อันโดยปกติแล้วนะครับเวลาเราใช้คอนเนี่ยมันจะมีโอกาสสาเร็จกับโอกาสล้มเหลวนะครับ ถ้าเกิดล้มเหลวเนี่ยก็คือเอฟเฟกต์เพิ่มเติมเราจะไม่ได้ค่าเพิ่มขึ้นนะแต่ว่าถ้าสําเร็จเนี่ยมันก็จะได้ค่าเพิ่มเติมขึ้นมาครับและในตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นเวลาแห่งการใช้คอนไบเซลเช่นกันนะเพราะว่าตอนนี้มันมีกิจกรรมนะครับทำให้เราใช้คอนไบเซลไม่ล้มเหลวอยู่ด้วยนะก็นี่เดี๋ยวผมลองกดใช้ให้ดูเลยกันครับนี่นะกดไปครับนี่ครับพอสําเร็จเนี่ยแสเตตเอฟเฟกมันก็จะเพิ่มขึ้นครับโดยตรงนี้เนี่ยมันจะสุ่มนะบางทีก็เพิ่มจุดหนึ่งบางทีก็เพิ่มจุดสองนะครับ นี่ครับอันนี้เพิ่มจุดหนึ่งนะก็กดอีกทีนึงมันก็จะตันแล้วนะครับสาหรับไอเทมชิ้นนี้ของผมโอ้โหอันนี้ครั้งใหญ่เลยเนี่ยแต่ของผมมันขาดอยู่แค่ศูนย์จุดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่มีผลอะไรครับก็เรียบร้อยนะแหวนของเอ็กซ์แนอของผมก็จะเป็นอย่างนี้นครับสวยงามมากพลังโจมตีทั้งหมด15%นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้แบบนี้เนี่ยผมบอกเลยนะต้องเก็บคอนไปเซลให้ได้เยอะๆครับก็ในวันนี้นครับเดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มอุปกรณ์ให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ว่าของที่ได้เนี่ยมันดีมันคุ้มค่าแก่การสุ่มขนาดไหนนะครับซึ่งในวันนี้ผมก็จะทําการสุ่มทั้งหมด200ล้านโกนะครับก็ก่อนอื่นเลยตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่แค่135ล้านนะก่อนอื่นเดี๋ยวผมไปขายของเพิ่มก่อนแล้วกันนะเพราะว่าผมมีดองนี่หีบสมบัตินะเยอะมากเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าถ้าขายหมดนี้ได้เท่าไหร่นะครับแต่ผมจะขายไม่หมดนะเพราะว่าผมอ่ะกะจะให้เงินมันเหลือน้อยๆเพราะว่าผมก็จะไปทำเควส7ล้าน7แสน7หมื่น7,777โกต่อนะก็กดขายทั้งหมดไว้ก่อนครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับดูถ้าขายหมดนี้เนี่ยตอนนี้หีบสมบัติของผมนะได้เงินทั้งหมด190ล้านครับโอเคครับก็หลังจากเกิดมาสนานะเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าครับ ก็สาหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมจะทําการเปิดไปเรื่อยๆนะโดยในวันนี้ครับผมจะแบ่งการเปิดเป็นทั้งหมด5ช่วงนะครับช่วงแรกเนี่ยผมจะใช้คุญแจก่อนเพราะว่าคุญแจของผมตอนนี้มีอยู่470ดอกนะครับเพราะฉะนั้นเซตแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดด้วยคุญแจก่อนนะ470ดอกส่วนการเปิดด้วยเงินนะครับผมจะแบ่งการเปิดเป็น4ครั้งละกันครั้งละ50ล้านนะก็ก่อนที่เราจะไปเปิดกันนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมสอนตั้งค่าสูงต่อเนื่องก่อนละกันสาหรับตรงนี้เนี่ยใครที่อยากจะย่อยอุปกรณ์่ไมมมมใช้ะบบกกกก็็เเลลืออติ๊ยแผผจขงงถึ SR ส่วนเอทซ่าเนี่ยผมจะยังเอาไว้อยู่นะตรงนี้เราก็สามารถเลือกเซตได้นะครับว่าเซตไหนจะเก็บไว้หรือว่าเซตไหนจะขายทิ้งนะครับต่อมาด้านล่างนะครับตรงนี้เราก็เลือกได้นะว่าจะใช้เป็นทองหรือว่าจะใช้เป็นกุญแจนะครับสําหรับผมเนี่ยก็ใช้กุญแจก่อนนะสำหรับเซตแรกสาหรับจนนํานวนครั้งเนี่ยผมก็กดเป็น47ครั้งเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ากุญแจผมมี470ดอกนะเสร็จแล้วเราก็กดใช้งานครับโอเคเท่านี้ก็เท่ากับว่าเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการส่มต่อเนื่องโอเคครับก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดกัันเลย3ไปครบ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดดูผลลัพธ์ตรงด้านขวาบนได้นะนี่ครับของมันก็จะเด้งเข้ามาเรื่อยๆแบบนี้นะครับก็ตรงนี้อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะครับสําหรับใครที่อยากดูก็จะได้เห็นด้วยนะว่าของที่ได้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ โอเคก็หมดสาหรับเซตแรกนะครับสําหรับเซตแรกเนี่ยคอนบเซล,ลมาทั้งหมด8อันนะแล้วก็ทั่งเนี่ยได้มา3 2ครับอเวกห้าดาวได้มา14นะครับหินอเวกสี่ดาวผมได้มา15อันครับสาหรับผลลัพธ์แยกส่วนอุปกรณ์เนี่ยผมจะไม่เอามารวมนะสาหรับหิน4ดาวของเอสซาได้มาทั้งหมด31ชิ้นนะครับแล้วก็หินแดงได้มา1449นะต่อมาเราก็จะมาเปิดด้วยทองนะสําหรับทองเนี่ยผมจะสุ่มทั้งหมด50ล้านนะเป็น4เซตครับกดเลขไดไหมเออได้นะ ห0าสิทีปะห,หรือ500ทีวะ500ทีมาแร้อย250ทีครับโอเคนี่นะทั้งหมด50ล้านโกรครับครั้งแรกพอแล้วก็3 2 1ไปเลยครับดึงเลยฮึมก็ยาวๆไปนะครับ โอเคก็สำหรับเซตที่1นะครับผมเปิดไปทั้งหมด40ล้าน2แสนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันหยุดสูงนะครับเนื่องจากพื้นที่ครั้งไม่พอนะก็เดี๋ยวผมสรุปเท่านี้ก่อนแล้วกันครับสำหรับรอบแรกก็สำหรับคอนใบเซลล์รอบนี้เนี่ยได้มา37อันนะครับทั้งได้มา116หิน5ดาวได้มา20ครับหิน4ดาวได้มา99ของเอสเซซได้มาทั้งหมด120ชิ้นพอดีเลยครับส่วนหินที่บวกเนี่ยได้มา5,988ครับโอเคก็เดี๋ยวผมขอตัวไปเคลียร์อุปกรณ์แป๊บนึงนะแล้วเดี โอเคครับก็เรามาสู่ครั้งที่2เลยนะก็รอบนี้ผมจะเซตไว้ที่59ล้าน8แสนแล้วกันโอเคก็เพื่อเป็นการเฉียบเวลาครับต่อกันเลย3 2 1ไปครับ Thank you. โอเคครับก็รอบ2เต็มเป็นที่เรียบร้อยนะช่องผมคือผมพยายามเคลียร์ช่องให้ได้มากกว่าเดิมนะครับแต่ว่ามันได้เท่านี้นะ ก็เดี๋ยวผมมาสรุปนะครับรอบนี้เนี่ยผมเปิดไปทั้งหมด52าล้านสี่แสนนะครับโดยสุ่มรวมทั้งหมด262ครั้งครับสำหรับรอบนี้เนี่ยถือว่าซวยหน่อยครับคอยไม่เซลได้มาแค่33อันนะทั้งได้มา157ครับส่วนหิน5ดาวเนี่ยได้มาค่อนข้างเยอะเลยครับรอบนี้ได้มา39นะหิน4ดาว130ครับของเอสซาที่ได้นะครับรวมแล้ว163อันเลยนะแล้วก็หินแดงเนี่ยได้มาทั้งหมด7,807ก้อนครับเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์ช่องก่อนครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ไปเคลียร์ของรอบที่3เสร็จเรียบร้อยนะซึ่งช่องเก็บของขอผมเนี่ยหกล้านมันไม่พอครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมมาสุ่มที่เหลืออีก2รอบครั้งละ50ล้านละกันก็ถ้าเรารวมรอบเปิดกุญแจไปด้วยเนี่ยยังไงมูลค่ารวมมันก็เกิน200ล้านนะ3 2 1ไปเลยครับ โอเคครับก็สําหรับรอบนี้ครบ50ล้านพอดีเป๊ะนะจานํานวนครั้งที่สุ่มคือ250ครั้งครับสําหรับรอบนี้ต้องบอกว่าได้คอนมาค่อนข้างเยอะครับได้มาถึง42อันเลยนะส่วนทัานได้มา130อันครับหินอเวคขั้น5ได้มา39อันครับขั้น4เนี่ยได้มา141อันของ SSR รอบนี้150อันพอดีเป๊ะเลยครับส่วนหินติโบได้มา7,453อันเลยนะโอเคเดี๋ยวผมก็ขอไปเคลียร์ของก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดรอบสุดท้ายกันครับก็เคลียร์ของเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มาต่อ การที่รอบสุดท้ายเลยนะจะได้มาสรุปกันแล้วครับ3 2 1ไปครับ เซตสุดท้ายนะครับผมุูมไปทั้งหมด248ครั้งเป็นเงิน49ล้าน6แสนนะครับพอนใบเซลที่ได้ทั้งหมดก็44ชิ้นทั้ง152อันนะครับหิน5ดาว31อันรอบนี้เนี่ยได้หิน5ดาวค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็หิน4ดาว142อันครับของ SSR ในรอบนี้ได้มาทั้งหมด132ชิ้นและหินแดงตีบววนะครับ 7 2 6 9ชิ้นครับก็กลับมาที่ลงเตียมของเรากันต่อนะครับเราก็มาสรุปผลประกอบการในวันนี้กันเลยดีกว่าครับสำหรับวันนี้ผมสุ่มกระชาอุปกรณ์รวมทั้งหมด1,800ั้ครั้งครับรวมมูลค่าโกที่เราสุ่มในวันนี้นะครับผมก็สุ่มไปทั้งหมด201ร้อล้านแสนโกครับสำหรับเงิน200ล้านโกเนี่ยเราได้อะไรมาเท่าไหร่บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันคอนบเซลเนี่ยผมได้รวมมาทั้งหมด164ชิ้นนะทั้งเนี่ยได้มา587อัน หินอเวกอุปกรณ์5ดาวนะครับผมได้มา143ชิ้นหินอเวก4ีดาวได้มา527ชิ้นนะครับส่วนของ SSR เนี่ยผมได้รวมแล้วทั้งหมด596ชิ้นครับและสุดท้ายนะหินตีบกอุปกรณ์สีแดงครับที่มันย่อยมาให้แบบเสร็จเรียบร้อยผมได้มาทั้งหมด2,9,966ชิ้นครับซึ่งไอห,หินตีบวกแดงตรงนี้ต้องบอกว่าผมยังไม่รวมกับของเอสที่ย่อยไประหว่างทางด้วยนะ ในช่วงแรกๆนะครับผมเคยทําคลิปสุ่มกาชาอุค์กรประมาณ50ล้านโกไว้ด้วยมั้งก็ถ้าใครอยากดูนะว่าเปิดตอนนี้กับตอนนั้นมันคุ้มกว่าขนาดไหนเนี่ยคือผมบอกเลยครับว่าตอนนี้มันคุ้มกว่ามากๆนะใครที่อยากจะเปรียบเทียนะครับก็ลองกลับไปย้อนดูคลิปเก่าของผมได้นะก็หลังจากการมาของอีเวนต์เพิ่มเลทกาชาอุค์กรครั้งแรกนะผมบอกเลยว่าสําหรับใครที่เก็บโก ฟาร์มโกไว้ไม่เยอะนะครับหรือว่าฟาร์มโกร,รอบนี้ไม่ทันเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับซึ่งไม่แน่ครั้งต่อไปเนี่ยก็อาจจะเป็นตอนครบรอบ1ปีนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยเราก็ควรขยันฟาร์มโกไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ของเยอะๆแบบนี้นะก็ต้องขยันอย่างเดียวเท่านั้นครับส่วนใครที่มีโกเหลือนะครับแล้วยังไม่ได้เปิดกาชาอุปกรณ์น,นะ ผมบอกเลยว่าอีเวนต์นี้อย่าพลาดนะครับตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆยังมีเวลานะซึ่งเลดอัพกาชาอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะหมดในอาทิตย์หน้าแล้วนะตอนนี้ต้องบอกว่าเหลือเวลาไม่ถึงอาทิตย์แล้วครับผมก็ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดกันนะซึ่งผมก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กําลังคิดอยู่ว่าจเจ้าเงินของเราเนี่ย ไปเปิดสุ่มกาชาอุปกรณ์ดีไหมนะครับก็ลองดูนะถ้าเกิดเราสุ่มประมาณ50ล้านเนี่ยเราก็จะได้คอนใบเซล,ล์เฉลีฉล่ยแล้วนะครับประมาณ30-40ถึงชิ้นนะประมาณนี้ส่วนท่างเนี่ยได้ร้อยบวกแน่นอนครับถ้าไม่ดวงซัวจริงๆส่วนหินอเวค่าดาวเนี่ยเราก็ได้มาเฉลี่ย3 0มสถึงชิ้นเช่นกันนะครับเพื่อนๆก็ลองช่างใจดูนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่านะสำหรับใครที่งงไม่ถึงเนี่ยจะเปิดน้อยกว่านี้เนี่ยก็ลองเอาข้อมูลที่ผมเปิดในวันนี้เนี่ยไปเปรียบเทียบกับเงินที่เพื่อนๆ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค like, ์ s u b s c r i b e เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็สำหรับคลิปต่อไปนะครับผมอาจจะมาลงอีกทีวันอาทิตย์ไม่ก็วันจันทร์เลยนะเพราะว่าสุกเสาร์อาทิตย์นี้ผมไม่อยู่นะครับผมไปทางจังหวัดน,นะอันนี้ผมบอกเพื่อไกทีหนึ่งซึ่งคลิปนี้ผมก็ตั้งเวลาให้มันลงอัตโนมัติไว้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากครับก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมไปแล้วครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสบ